เรื่องราวของหินสองก้อน มังกรกับบันได นักประติมากรรมที่มีผลงานระดับโลกได้แกะสลักหินสองก้อน ให้เป็นประติมากรรมชิ้นเอกที่มีความสวยงามที่สุด ก้อนที่หนึ่งได้บอกกับเขาว่า ฉันอยากจะเป็นประติมากรรมชิ้นเอกของท่าน ขอให้ท่านแกะสลักฉันออกมาให้สวยงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา หินก้อนที่สองก็พูดเช่นเดียวกัน ประติมากรรมได้ลงมือ แกะสลักหินทั้งสองก้อนพร้อมๆกัน แกะสลักหินก้อนที่หนึ่งไปได้สักระยะหนึ่ง หินก้อนที่หนึ่งก็ได้บ่นครวญครางออกมาว่า ผมรู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยทุกๆครั้งที่ท่านตอกเหล็ก เพื่อแกะสลักให้เป็นหินที่สวยงามนั้น ฉันเจ็บปวดมาก ฉันทนไม่ไหวแล้ว ขอพอแค่นี้ได้ไหม ฉันขอเป็นแค่บันไดก็พอแล้ว นักประติมากรรมบอกว่า ถ้างั้นฉันก็จะหยุดแกะสลักท่านเพียงเท่านี้นะ แล้วเขาก็หันไปแกะสลักหินก้อนที่สอง หินรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ได้บอกกับนักประติมากรรมคนนั้นว่า ฉันจะอดทนกับความเจ็บปวดนี้ ฉันยอมให้ท่านแกะสลักฉันทุกมุมทุกเหลี่ยมให้ออกมาดีที่สุดเถิด นักประติมากรรมคนนั้นก็ได้แกะสลักต่อไป จนหินก้อนที่สองได้กลายเป็นมังกรที่แสนจะสวยงาม และอีก100 ปีต่อมา ได้มีผู้คนมากมายจากทั่วโลกได้เดินทางมากราบไหว้บูชาสักการะหินรูปปั้นมังกร เพราะถือว่าเป็นประติมากรรมที่สวยงามที่สุดในโลก ในขณะที่ผู้คนต้องก้าวเหยียบบนบันไดไปทีละขั้น เพื่อไปสักการะรูปปั้นมังกร วันหนึ่งรูปปั้นบันไดได้พูดเปรยขึ้นมาว่า ทำไมฉันจึงเป็นได้แค่เพียงบันได ทั้งๆที่ฉันก็คือหินชนิดเดียวกันกับหินที่เป็นรูปปั้นมังกร แล้วประติมากรรมที่แกะสลักฉันก็คือนักประติมากรรมคนเดียวกัน ทุกๆความสำเร็จมันมีเส้นทางของมัน และความสำเร็จมันจะมีสำหรับคนที่คู่ควรเท่านั้น มันอาจจะต้องแลกด้วยความมุ่งมั่น แลกด้วยหลายๆอย่างนะ แต่ที่สำคัญที่อาจารย์มองนั่นก็คือ ตัวตนของคุณ ว่าคุณจะยอมเปลี่ยนตัวคุณเพื่อเป็นคนใหม่ที่ดีที่สุด ถ้าคุณยอม ทุกคนก็สามารถที่จะเป็นรูปปั้นมังกรได้เช่นเดียวกัน คุณเลือกได้นะคะ ว่าระหว่างหินสองก้อน คุณจะเป็นมังกรหรือบันได ขอให้ทุกคนโชคดีในปีมังกรทองนี้ค่ะ